โอ้มีฟองอากาศเหมือนเดิมนะครับผม สวัสดีครับว่างวาไรตี้นะครับเจอกันอีกแล้วครับกับคลิปใหม่นะครับผมวันนี้ครับก็เราผิดพลาดไปครั้งที่แล้วก็วันนี้อยากจะมาลองติดฟิล์มด้วยตัวเองนะครับลองดูอีกสักครั้งนะครับว่าจะสำเร็จไหมนะครับผม ติดที่ร้านมันก็ราคามันก็สูงอ่ะพูดตรงเราก็อยากจะลองติดด้วยตัวเองอีกสักครั้งนะครับว่าจะสำเร็จไหม เดี๋ยวขั้นแรกเราก็มาเช็คของกันว่าได้รับความเสียหายอะไรไหมเป็นฟิล์มของ โฟกัสสั่งใน Shopee หรือ Lazada อันนี้ไม่ได้มาโฆษณาให้เขานะเขาไม่ได้จ่ายนะครับผมแต่เราสั่งจริงๆนะ เออเราก็เช็คก่อนใช้กรรไกรตัดนะครับไม่มีคัตเตอร์แบบเขาเราก็ใช้กรรไกรอันนี้เป็นกรรไกรตัดขนจมูกด้วยนะครับผม ลองดูด้านในก่อนเผื่อแกะโทรศัพท์ของเก่าแล้วมันฟิล์มมันใช้ไม่ได้จะยุ่งนะครับผมโอเค ในกล่องก็จะมีสติกเกอร์ ก็โอเคดีนะไม่มีแบบว่าไม่มีรอยแตกรอยอะไรเลยนะครับผม นะโอเคทั้งแผ่นนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นผ้าสำหรับเช็ดฝุ่นนะลองดูสักครั้งนะครับผมเพราะว่า ครั้งที่แล้วผมก็ลองติดเองแล้วก็ล้มเหลวนะครับ แบบว่าฟองอากาศเต็มเลยอ่ะ เออเดี๋ยวครั้งนี้ต้องมาลองอีกทีนี่มีผ้าหนึ่งผืนแล้วก็แผ่นทำความสะอาดหน้าจอสติกเกอร์ดูดฝุ่นนะครับผม ลองดูซิว่าครั้งนี้จะรอดไหมผมก็ไปดูคลิปเข้ามาแล้วแหละว่าเราต้องทำความสะอาดหน้าจอก่อนให้สะอาดแล้วก็เช็คดูว่ามีฝุ่นไหมอะไรไหมนะครับ ของผมเป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับก็มาลองดูกัน ขั้นแรกเราต้องแกะฟิล์มเก่าก่อนเพราะว่าผมโดยปกติแล้วผมชอบเป็นฟิล์มด้านผมก็เลยสั่ง ฟิล์มกระจกด้านมาครับ เพราะว่ามันจะเล่นเกมอะไรมันจะลื่นกว่าด้วยแล้วก็แสงมันจะไม่แรงเกินไปนะครับเวลาเราเล่นกลางคืนปิดไฟอะไรเงี้ยมันจะไม่แบบว่าแสบตาเกินไปมันจะ drop แสงลงนิดนึงนะครับผมมันจะดีเรื่องนี้แหละแล้วก็เรื่องของการที่จะเกิดรอยนิ้วมือบนหน้าจอครับมันค่อนข้างที่จะ น้อยกว่าแบบฟิล์มฟิล์มปกตินะครับนี่มันจะมีรอยเห็นไหมรอยนิ้วมือมันจะเกิดขึ้นง่ายกว่า นะครับเราก็ต้องหา ผ้ามาปูก่อนเดี๋ยว เอาผ้านี้ได้ผ้านี้เออผ้านี้ก็ได้ เดี๋ยวเราจะทำการลอกฟิล์มเก่าออกก่อนนะครับผม นะครับ ไปแล้วฟิล์มเก่า ลอกลอกลอก ลอกฟิล์มเก่าออกนะครับ เรียบร้อยลอกออกเรียบร้อยไม่ไม่แตกนะครับผมฝีมือมือเบานะฮะ แล้วก็ ถัดไปเราก็จะใช้ตัว ผ้าแอลกอฮอล์ที่เขาแถมมากับตัวฟิล์มนะครับผม เช็ดลงไปนะครับผมนะผมทำตามคลิปใน YouTube นะครับผม ไม่ใช่เป็นมือโปรมาก่อนนะครับไม่เป็นเลยนะครับ เพราะว่าครั้งก่อนหน้าผมก็ทำพลาดมาแล้วนะครับผม เช็ดเช็ดเช็ดลงไป เช็ดให้ เช็ดให้แบบว่า ละเอียดเลยอ่ะ เช็ดเรียบร้อยแล้วเราก็เช็คดูกันว่ามีฝุ่นไหม อันต่อไปเราก็ใช้สติ๊กเกอร์ดูด ดูดฝุ่นออกนะครับผม โอเค ฝุ่นน่าจะ ไม่มีละ นะครับหน้าจอใสปิ๊ง มันอาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะต้องขออภัยนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็ จะ นำฟิล์มที่เตรียมไว้นะครับ เราก็ทำการแกะเลยนะครับผมลอกนะครับลอกฟิล์มนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็เล็งที่โทรศัพท์ดีๆนะครับเล็ง ให้มันตรงกับตรงลำโพงนะครับผม ดูซิว่าตรงไหม ถ้าตรง ดูด้านบนดีๆครับ เราจะเปิดไฟเช็คนะครับว่าตรงไหม เมื่อตรงแล้วก็ ทำการ ติดด้านบนนะแล้วก็ ดูด้านล่างครับว่าตรงไหม อาจจะติดยากนิดนึงนะเพราะว่าลอง เราก็ไม่ใช่มืออาชีพนะครับผม ตรงแล้วก็ ระวังฟองอากาศไว้ให้ดีนะครับ โอ้ยมันจะสำเร็จไหมเนี่ย ถ้าไม่สำเร็จต้องไปร้านนะเนี่ย มันมันก็ยากมันเป็นทักษะที่ยากอะก็รูดตรงกลางนะครับรูดตรงกลางลงนะครับผม เรียบร้อยครับ มีฟองอากาศนะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าไปร้านเถอะ <laughs> อย่าติดอย่าเลี่ยงติดเองนะครับโอ้ย โอ้ ไม่น่าเลยผมเรียบร้อยนะครับผม ขอฝากทุกคนไว้ว่า อย่าเก่งกว่าช่างนะครับ โอ้ตาย เสียหมดโทรศัพท์ โอเค ฝากไว้แค่นี้นะโอ้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิป ติดฟิล์มด้วยตัวเองนะก็ตามคาดครับมีฟองอากาศเหมือนเดิมนะครับผมอยากฝากบอกทุกคนว่าไปติดที่ร้านดีกว่าครับไปติดที่ร้านสบายใจสุดนะครับผม พอละผมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกัน ไปละจบคลิป บาย